ผมจะทดสอบ เมกมาโกล เมื่อลงไปอยู่ในน้ำก่อนที่จะใส่เมกมาโกลนะครับผมวัดน้ำก่อนนะครับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำอยู่ที่7พอดีนะครับอันนี้คือน้ำที่เราใช้ละลายธาตุอาหารครับ แล้วก็มาดูค่านำประจุไฟฟ้าครับ ค่านำประจุไฟฟ้าขึ้นที่เลข0หมดเลยครับ ต่อไปนะครับผมจะใส่เมกมาโกลลงไปประมาณ10 กรัม แล้วก็กวน ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับเมื่อได้เวลา10 นาทีแล้ว ผมก็จะมาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างครับ เมกมาโกล สามารถควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างได้ที่ 6.5 ครับ ต่อไปมาดูค่านำประจุไฟฟ้าครับนี่ ค่านำประจุไฟฟ้าได้ที่ 1.24 มิลลิซีเมนต์ต่อเซนติเมตรหมายความว่าเมกมาโกลนั้นสามารถเพิ่มค่านำประจุไฟฟ้าช่วยดูดซับปุ๋ยเคมีได้อย่างดีครับ ใส่แมกมาโกลในรัศมี 2.5 เมตรเพียง 1 ถึง 1.5 กิโลก็สามารถควบคุมความเป็นกรดเป็นด่าง และเพิ่มค่านำประจุไฟฟ้าช่วยดูดซับปุ๋ยเคมีเอาไว้ให้กับรากของพืชช่วยลดการสูญเสียของปุ๋ยเคมีโดย สิริฟ้าใหม่การเกษตรการเกษตรที่พิสูจน์ได้ครับ